สวัสดีครับวันนี้พบกับอะตอมอีกแล้วนะครับวันนี้อะตอมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับไปชมเซตห้องนอนนะครับ Vida นะครับเป็นเซตห้องนอนขนาด 6 ฟุตตัวนี้เลยครับตัวนี้นะครับจะเป็นเตียงขนาด 6 ฟุตครับเป็นสี white oak นะครับตัดกับสีหินอ่อนขาวนะครับหัวเตียงจะเป็นช่องเก็บของนะครับ2ช่องซ้ายขวาแบบนี้เลยครับและในส่วนถัดมานะครับก็จะเป็นตู้อเนกประสงค์นะครับ2ตัวนี้นะครับได้เป็น2ตัวนะครับตัวนี้จะเป็นลิ้นชักบนล่างนะครับสามารถใช้ทำเป็นตู้ข้างเตียงได้2ฝั่งนะครับแล้วก็เป็น sideboard วางทีวีได้ครับตัวนี้นะครับจะเป็นลิ้นชักครับตัวต่อมานะครับจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งครับโต๊ะเครื่องแป้งขนาด1.10 เมตรนะครับสูง1.70 เมตรครับส่วนฟังก์ชันนะครับด้านข้างฝั่งซ้ายมือนะครับก็จะเป็นชั้นวางของครับตัวนี้จะเป็นชั้นวางของ4ชั้นนะครับส่วนถัดมาจะเป็นกระจกเงาครับบานใหญ่ครับส่วนถัดมาด้านล่างนะครับจะเป็นลิ้นชักครับ ช่องใหญ่เลยครับ3ช่องครับใส่ของได้เยอะเลยครับต่อมานะครับจะเป็นตู้ครับตู้เสื้อผ้านะครับขนาด5ฟุตนะครับสูง2เมตร35เซนนะครับส่วนดีไซน์ด้านหน้านะครับจะเป็นไม้ particle นะครับลายหินอ่อนขาวแบบนี้นะครับกับกระจกเงาบานคู่2บานเต็มตัวครับและในส่วนข้างบนจะเป็นตู้ใส่ของครับเรามาดูข้างในกันเลยครับว่าข้างในจะเป็นยังไงครับ ในส่วนของตู้ข้างในนะครับตัวนี้จะเป็นราวแขวนเสื้อนะครับตัวนี้ชุดยาวสามารถใส่ได้สบายๆเลยครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับดีไซน์เหมือนกันเลยครับสองฝั่งจะเป็นราวแขวนนะครับแขวนชุดยาวได้เลยครับ ในส่วนของด้านบนนะครับ เป็นตู้เก็บของครับ เป็นบานเปิดคู่แบบนี้เลยครับ ครับสำหรับเจ้าราคาของชุดห้องนอนตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ 22,900 บาทแถมเป็นที่นอนสปริงนะครับที่นอนสปริงตัวนี้ราคา 3,990 บาทครับแล้วก็ยังมีแถมเซตห้องนอน6ฟุต5ชิ้นนะครับให้ไปอีกด้วยครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ทางเพจ Facebook พรทิพย์เฟอร์นิเจอร์ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ